คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาตั้งวงคุยกันอยู่บริเวณคลองบางลำพูนะครับจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของคูคลองในกรุงเทพมหานครซึ่งเมื่อครั้งอดีตถูกเรียกเป็นเวนิสตะวันออกแต่ปัจจุบันนี้จะเรียกว่าอะไรดีล่ะครับก็ต้องมาเรียนถามกับแขกรับเชิญของเราทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันนะครับ ท่านแรกครับเป็นประธานประชาคมฟื้นฟูวัฒนธรรมย่านบางลำพูเป็นผู้ที่ริเริ่มรณรงค์เรื่องของการฟื้นคลองบางลำพูนะครับคุณสิทธิชัยผลหิตตานนท์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านที่สองนะครับเป็นนักกฎหมายจากมูลนิธิศาสตราจารย์คนึงลือชัยนะครับเป็นกรรมการสมาคมอนุรักษ์ศิลปกรรมและสิ่งแวดล้อมนะครับคุณพงษ์สวัสดิ์อักษรสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านที่สามนะครับ มาจากบ้านศิลปินนะครับเป็นผู้ที่รณรงค์ให้ชาวบ้านเก็บขยะเพื่อความสะอาดของคูคลองแล้วก็ให้ชาวเรือช่วยกันลดเสียงเครื่องยนต์ที่ทำให้เกิดมลพิษทางเสียงกับผู้คนสองฝั่งคลองบริเวณคลองบางหลวงนะครับคุณชุมพลอักพันธานนท์ครับสวัสดีครับ และท่านสุดท้ายนะครับเป็นอาจารย์จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับเป็นผู้ที่ริเริ่มและก็รับผิดชอบโครงการประชารวมใจคืนความสดใสให้กับคลองแสนแสบนะครับดรแตงอ่อนมั่นใจตนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทั้งสี่ท่านนะครับ ก็แต่ละท่านก็จะมีพื้นเพ background ที่แตกต่างกันนะในหลายต่อหลายด้านนะอาจารย์แตงอ่อนเป็นอาจารย์นะครับคุณชุมพลศิลปินนะครับนักกฎหมายแล้วก็ประชาคมทำไมถึงมาสนใจในเรื่องของครูคลองแต่ละท่านอยากจะทราบเหมือนกันแต่ก่อนอื่นผม ผมอาจจะเกิดไม่ทันในยุคแต่ก่อนที่คูคลองเนี่ยเป็นเวนิสตะวันออกหรือยังไงภาพในอดีตเนี่ยเป็นยังไงฮะขออนุญาตถามคุณสิทธิชัยก่อนนะ
ภาพในอดีตเราก็จะมี ชีวิต เราเรียกชีวิตสายน้ำเดี๋ยวเพราะว่าเราจะมีการค้าขายทางน้ำซึ่งเราจะพูดถึงภาพอดีตขนาดตอนที่รถยนต์เริ่มเข้ามาเผยแพร่นะฮะแต่ยังไม่มากนัก
ครับ
คูคลองเรามีการชีวิตมีตลาดมีบรรยากาศมีการกระโดดน้ำเล่น ค่อนข้างใสสะอาดก่อนที่น้ำมันจะเริ่มเน่าเสีย จากการไม่ดูแลของประชาชนและคนทั่วไปนะฮะ
ครับ
แล้วก็ความเจริญที่เข้ามาต่างหากล่ะที่จะเป็นการทำลายของธรรมชาติ
อืม
การทิ้งน้ำเสีย น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจานสิ่งต่างๆพวกนี้นะมันสร้างกรดและด่างซึ่งทำลายสภาพแวดล้อมแต่เราไม่รู้
ครับ
เราใช้กันเพลินไปหน่อยจนกระทั่งพอน้ำเสีย พอน้ำเสียมีกลิ่นเน่าเหม็น เรากลับแก้โดยวิธี ตัดสายน้ำ
อืม
ปัจจุบันถ้าคลองทั่วไปผมกล้าพูดได้ว่ามันคือคลองตาย การปิดกั้นประตูน้ำไม่ให้น้ำหมุนเวียนนั่นทำให้คลองตาย หลังจากคลองตายประชาชนก็นั่งดมแต่กลิ่นที่เน่าเหม็น
ครับ
จากสภาพที่เห็นผมเป็นเด็กที่โตตรงนี้เคยกระโดดน้ำที่นี่เล่นเคยว่ายเรือเคยต่างๆเราอยากได้บรรยากาศนั้นกลับมาในวัยที่เราเริ่มมีอายุ
ครับ ครับ คุณพงษ์สวัสดิ์ครับ ภาพแบบโรแมนติกที่คุณ สิทธิชัยพูดถึงนี่มันต้องย้อนไปประมาณกี่สิบปีฮะ
เออผมคิดว่าน่าจะต้องอย่างถ้าเทียบขออนุญาตเอ่อเทียบจากคุณสิทธิชัยนะท่านประธานเนี่ยก็คิดว่าน่าจะย้อนไปตั้งแต่ เอ่อสามสิบสี่สิบห้าสิบขึ้นไปนะครับ จริงๆแล้วผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่า คลองเนี่ยที่ใช้คำว่ามีชีวิตและมีชีวาเนี่ยเนื่องจากว่าสังคมไทยนะครับเป็นสังคมที่เราเรียกว่าชาวน้ำเราผูกพันกับการมีชีวิตอยู่กับน้ำนั่นหมายความคนไทยเราฉลาดที่เราจะอยู่กับแบบมีชีวิตกับน้ำใช่ไหมครับแล้วเราทำให้ชีวิตนั้นมีชีวาด้วยการที่เอาน้ำนั่นแหละมามีวัฒนธรรม
อืม
เช่นการใช้เรือสัญจรไปมาการมีประเพณีในน้ำต่างๆเนี่ยผมคิดว่า ชีวิตชีวาที่ท่านประธานพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ย มันคิดว่ามันเป็นภาพที่ท่านเคยเห็น จริงผมขออนุญาตออกตัวนิดผมไม่ใช่คนกรุงเทพมหานคร
ครับ
เป็นผมเป็นคนรุ่นน้ำลุ่มน้ำปิงจังหวัดตากนะครับ
อ๋อ ก็อยู่กับน้ำเหมือนกัน
ครับ ก็ก็น้ำเหมือนกันแต่ว่าแต่เท่าที่มาศึกษาสนใจศึกษาคลองในกรุงเทพมหานครเพราะว่าจากการศึกษาพบว่าสมัยก่อนที่ พิธีกรบอกว่าเป็นเวนิสตะวัน
ตะวันออกครับ
ตะวันออกเนี่ยนะครับเนื่องจากในกรุงเทพมหานครมีคลองเนี่ย เป็นจำนวนพันสายครับ
อืม
ในกรุงเทพมหานครนะครับถ้าถ้าเอ่ยจะไม่เชื่อเพราะว่ายุคเราเนี่ยได้มีการถมไปจำนวนมากแล้วก็ตื้นเขินแล้วที่เห็นนี่มันก็เกิดสภาพเน่าเสียปัจจุบันเหลือคลองประมาณสัก
ครับ
สามสี่ร้อยสายนะครับทั้งกรุงเทพแล้วก็ฝั่ง ธนบุรีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า ทำอย่างไรเราจะคืนนะครับ คุณค่าที่มันมีประโยชน์ แม้ว่าคน รุ่นใหม่อาจจะยังไม่เคยเห็นสิ่งนั้นแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะนำกลับคืนเข้ามายกตัวอย่างของเกาหลีนะครับซองเกซอนเนี่ยเขาเอากลับคืนมาได้ครับ
อืม ครับ คุณชุมพลนะฮะ ถ้าพูดถึงสายน้ำในอดีต
ก็
พัฒนาการของมันเรามองดูในสายตาของเราเป็นยังไงฮะ
พอจริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่คนที่คลองบางหลวงเราไปแค่ซ่อมบ้านไง
ครับ
แล้วไปปรับวิถีจนกระทั่งเราเรียนรู้ว่าสิ่งที่มีค่าคือชุมชนที่ไม่ได้ทิ้งถิ่นฐานไปไหน คนเดิมยังอยู่ จนเรารู้สึกว่าพอสิ่งสำคัญเนี่ยชุมชนเขาอยู่กับสายน้ำมาตลอด เขาอยู่กับความเคยชิน ตรงจุดที่เราไปอยู่เนี่ยเราเหมือนคนนอกเข้าไปเนี่ย
ครับ
คนข้างในเนี่ยเขาอยู่ด้วยความเคยชินกันมาเสียงเรืองดังเสียงคลื่นอะไรเขาเขาอยู่กันได้ยี่สิบสิบปีแต่เราไปใหม่เนี่ยเรากลายเป็น <laughs> เอ๊ะทำไมทนไม่ได้กลายเป็นว่า ทางทางกลุ่มเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมบ้านศิลปินมันหูเบาจังรู้สึกว่า
เออ
อ่าเซนซิทีฟกับเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
จากคนที่ไปท่องเที่ยวหรือถ้าทุกคนที่ไปอัมพวาเราจะเห็น ผลกระทบจากหิ่งห้อยจากธรรมชาติที่เรากำลังไปดูทั้งการท่องเที่ยวอ่ะกลายเป็นว่าการท่องเที่ยวยิ่งไปที่ไหนมันยิ่งทำลายไปด้วยเห็นไหมในทางเดียวกันอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ดูแลบ้านเราอ่ะในทางเดียวกันเนี่ย แม้กระทั่งทุกวันนี้กลายเป็นเหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเรายังรู้สึกว่าเออเราต้องทำยังไงถึงรักษามันไว้ มันหน้าบ้านมันดีอ่ะน้ำดีอ่ะใช่ไหมครับเราก็อยากให้คนมาดูน้ำที่มันดีหน้าบ้านเราเห็นขยะที่มันแบบเราก็ไม่น่ามองมันคือสิ่งที่มันบอกถึง ความงามบางอย่างสิ่งที่อยู่ในเหมือนถนนหน้าบ้าน น้ำกับถนนเหมือนกันผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วจุดที่เรามาเริ่มคุยกันผมว่าเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเกิดว่าต้องหาทางแก้
ครับ
อย่างอย่างกรณีผมเนี่ยก็คงกับที่นี่เนี่ยไม่แพ้กันก็คือพอคนเราเริ่มใช้คลองเนี่ยเป็นที่ระบายน้ำเสีย
อืม
คือเราไม่ได้ใช้สายน้ำไปละในการที่จะมาสัญจร
ครับ
ต่างคนต่างมาทิ้งกันเนี่ยทางผมเนี่ยก็ลองมองดูว่าสิ่งที่ดำๆมันจะออกออกจากรูระบายน้ำทั้งหมด
ครับ
ใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่มันเสียผมก็ เกิดในกลุ่มเนี่ยจะเราก็ชวนทางสถาบันสิ่งแวดล้อมแล้วก็สมาคมอนุรักษ์ศิลปกรรมแวดล้อมเครือข่ายสิ่งแวดล้อมอ่ะเราก็มาคุยกันที่บ้านศิลปินกันหาทางออกกันก็เลยว่า
ครับ
ก็ก็คิดว่าอาจจะต้องมีถังบำบัดเล็กๆออกแบบให้น่ารักน่ารักอยู่ตามท่อระบายที่ออกมา บำบัดจากจุดเล็กๆไปก่อนแล้วก่อนที่มันปล่อยอีกครั้งลงมาผมว่าจุดเนี้ยมันเป็นเรื่องที่น่าทำที่สุดแล้วเราก็เลยหาเจ้าภาพที่ <laughs> ใช่ไหมฮะมันมีทุกอย่างตั้งแต่กองมลพิษ
ครับ
กองสิ่งแวดล้อมกระทรวงสาธารณสุขผมว่ามันทุกกองอ่ะ
ฮะ แล้วก็มีหลายต่อหลายที่ก็มีปัญหาที่คล้ายคลึงกัน
ใช่ไหมสำนักระบายน้ำทุกคนต้องร่วมกันหมด
อืม
ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยคือจุดมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีถ้าเกิดว่าเรามาเห็นความสำคัญของมันก่อน
ครับที่คุณชุมพลพูดนี่ก็เห็นภาพเหมือนกันนะฮะ
นะฮะ
ในในยุคของผมคนรุ่นผมเนี่ย ถ้าพูดถึงคลองเนี่ย นึกภาพไม่ออกนะ ถ้าพูดจริงๆเราจะนึกว่ามันคือ
คลองสีดำ
มันคือที่ระบายน้ำ <laughs> ในความรู้สึกของคนรุ่นผม
ท่อระบายน้ำขนาดใหญ่
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาถามอย่างเงี้ยฮะ อย่างดอกเตอร์แตงอ่อนเนี่ย เขาบอกว่าสายน้ำคือชีวิตและชีวิตของคลองใน กรุงเทพผ่านสายตาของดรแตงอ่อนนี่ไง
ก็อันดับแรกเลยเนี่ยสถาบันบัณฑิตพัฒนาวิทยาศาสตร์เนี่ยตั้งอยู่ติดคลองแสนแสบ
อ๋อ <laughs> ก็อยู่กับชีวิตแน่นอนครับ
นะคะ อ่าแล้วก็ทราบว่าอาจารย์ที่อยู่ที่นั่นมานานบอกหลังคลองแสนหลังนี่ได้เนี่ยสมัยก่อนกุ้งตัวใหญ่ๆปลาตัวใหญ่ๆน้ำดีมากเลยบางคนก็บอกลงกระโดดเล่นน้ำในคลองแสนแสบ แต่วันที่เรามาเห็นเนี่ยมันดำ มันเหม็นนั่งเรือในคลองแสนแสบมีความทุกข์มากเลยเมื่อไหร่จะถึงเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นโดนตรงนั้นตรงนี้ซึ่งต่างกับซึ่งเราเป็น คุณพงษ์สวัสดิ์เป็นคนลุ่มน้ำปิงนี่ลุ่มน้ำบางปะกง
อ๋อ
นั่งเรือไปเรียนหนังสือเนี่ยมีความสุขมากอยากให้น้ำกระเด็นโดนแต่คลองแสนแสบนี่ถ้าโดนตรงไหนต้องจำให้แม่นเลยเดี๋ยวเป็นล้างหลายๆรอบ
ครับ
นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่มองว่าถ้าเราทำให้คนนั่งเรือเนี่ยมีความสุขได้ในการเดินทางเนี่ยเขาไปทำงานน่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
อีกนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เริ่มคิดว่าอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยู่ที่สถาบันการศึกษาเนี่ยคิดว่าสถาบันการศึกษาน่าจะลงมามีส่วนช่วยแก้ปัญหาให้กับชุมชน ก็เลยคุยกันกับนักศึกษาแล้วก็เลยเป็นจุดเริ่ม
ครับ อืม
ปีสี่หกก็เลยเริ่มโครงการที่ว่าประชารวมใจคืนความสดใสให้คลองแสนแสบ
ครับ
ที่เป็นภาพตัวนี้ค่ะนะคะ
ครับ อาจารย์ก็อยู่คณะพัฒนา
นั่นตรงนี้นี่ก็คือ ค่ะ
สังคมและสิ่งแวดล้อม
พัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะที่เริ่มทำโครงการนี้ค่ะ
อืม ครับ
นั้นตรงนี้นี่เราก็คิดว่าที่ชื่อประชารวมใจเนี่ยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำเสียเนี่ยมันมาจากทั้งภาคบริการภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรรมและภาคครัวเรือน อาคารทุกอาคารทำน้ำเสียหมดเลยโดยเฉพาะ
ทุกคนมีส่วน
ทุกคนมีส่วนเพราะแต่ละที่ หรือหลายๆที่ไม่ได้ทำระบบบำบัดน้ำ ระบบไม่ดีถ้าระบบไม่ดีเนี่ยคนต้องดีมากๆเลยคือคนต้องช่วยกันลดน้ำทิ้งบำบัดน้ำทิ้งก่อนทิ้งลงท่อระบายน้ำแต่วันนี้ระบบเราไม่ดีแล้วคนเราก็ยังไม่ค่อยมีวัฒนธรรมในการรักษาน้ำอีกปัญหาคลองเราจึงเป็นสีดำเกือบหมดแล้วเหม็นด้วยนั่นตรงนี้เนี่ยเราต้องมาเปลี่ยนวัฒนธรรมกันใหม่ละ ต้องมาชี้เห็นความสำคัญของคลองให้มากขึ้นเราก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเราสามารถจะดึงคลองกลับมาได้เนี่ยคลองก็จะกลายเป็นตลาดสดให้กับคนจำนวนมากไปจับปลาได้ไปเลี้ยงปลาได้ไปปลูกผักบุ้งผักกระเฉดได้ ในเขตลาดกระบังเนี่ยบางสายคลองเนี่ยเขายังปลูกผักบุ้งได้นะคะน้ำยังดีอยู่หรือวันนี้เนี่ยหลายสายคลองในเขตสะพานสูงในชุมชนช่วยกันรักษาคลองก็สามารถจะยกยอในคลองได้มีปลานั่นตรงนี้เนี่ยถ้าเราช่วยกันฟื้นฟูอย่างบางลำพูหรือคลองในเขตพระนครเนี่ยที่ชุมชนเองก็กำลังร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆจะทำคลองหลอดราชบพิตรและคลองหลอดราชนัดดาเนี่ยก็คิดว่าถ้าเราสามารถจะปรับระบบบำบัดน้ำของแต่ละบ้านที่ใช้ถัง
ครับ
อย่างถังถังบำบัดน้ำเลยเนี่ยนะเล็กๆเนี่ยได้ทุกบ้านทุกร้านอาหารร้านโต้รุ่ง หรือโดยเฉพาะศาสนสถานที่มีคนใช้เยอะแยะเราปรับระบบได้เนี่ยก็คิดว่าเราจะแก้ได้อย่างยั่งยืนเราคิดว่าวันนี้เนี่ย การตื่นตัวเนี่ยคิดว่ามีมากขึ้นเรายังไม่หมดหวัง
ครับ
เราคิดว่าฝากสื่อช่วยกัน กระตุ้นและสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับคนทุกๆคนให้เห็นความสำคัญของน้ำไม่ใช่ให้คลองเป็นระบบบำบัดน้ำหรือว่าทิ้งน้ำทิ้งอย่างเดียวเนี่ยก็จะแก้ได้ให้คลองเป็นที่สร้างวัฒนธรรมทางสายน้ำคลองเป็นแหล่งสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี มาทำอะไรต่างๆกันได้คลองเป็นแหล่งที่จะให้น้ำในการเลี้ยงปลาน้ำในการใช้ต่างๆก็น่าจะดีค่ะ
ครับ อืม
นะคะ
ฮะถ้ามองอย่างที่คุณสิทธิชัยฉายภาพให้เห็นตอนแรกนะฮะ ก็ถ้าจะพอสันนิษฐานว่าเป็นเพราะว่าปัจจุบันเราไม่ได้ใช้เส้นทางสัญจรทางหลักโดยทางเรือแล้วเลยทำให้มันถูกละเลยไปอย่างนี้มันจะสันนิษฐานอย่างนั้นได้ไหมฮะ
ก็ปัจจุบันเนี่ยแต่เดิมนะถ้าจะเป็นยุคสมัยก่อน
ครับ
เราจะหันหน้าสู่คลองดูหน้าบ้านที่เป็นบ้านโบราณได้นะฮะตรงนั้น เราจะหันหน้าสู่คลองซึ่งมันคือชีวิต
ครับ อืม
แต่ปัจจุบันถ้าเราไปดู
<chuckles>
อีกแถบหนึ่งจะหันหลังสู่คลอง
ใช่ครับ ใช่
คือเราทิ้งมันนะฮะ จากการที่เราทิ้งมันเนี่ยก็เลยทำให้มันตาย แต่ตามมันมันก็ไม่ใช่ตายเสียทีเดียว ผมยังติงอยู่เรื่องประตูน้ำ
อืม
การประตูน้ำเนี่ยเหมือนปิดเส้นชีวิตนะ เมื่อมีประตูน้ำมาปิดกันน้ำท่วม ซึ่งตามนโยบายน้ำท่วม
ครับ
ผมก็ไม่ทราบกรุงเทพท่วมกี่ครั้งนะฮะ แต่
แล้วมันกันได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ครับ
มันกันได้หรือเปล่าแล้วส่วนหนึ่งระยะเวลาที่คุณกันน้ำท่วมอ่ะกับชาวบ้านที่นั่งทน รับสภาพน้ำเหม็นน้ำเน่าเนี่ย ความรู้สึกตรงนี้
ครับ คุณธิติชัยช่วยขยายตรงนี้นิดนึงได้ไหมฮะเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะตามไม่ทันเรื่องของการปิดกั้นประตูน้ำ
คือการปิดประตูน้ำเพราะว่าคลองเนี่ยคลองบางลำพูเนี่ยคลองรอบกรุงเขาถือว่าเป็นคลองป้องกันน้ำท่วมในเขตพระราชฐานกรุงเทพมหานครนะฮะชั้นใน
ครับ ครับ
ฉะนั้นเวลาหน้าฝนฤดูฝนเนี่ยทางสำนักการระบายน้ำเขาก็จะมีการทดน้ำให้ลงต่ำ
ครับ
เพื่อรองรับน้ำฝนที่จะตกลงมานะฮะไม่ให้น้ำท่วมกรุงเทพ
ครับ
การที่ทำน้ำต่ำและการปิดคลองประตูน้ำเนี่ยมันทำให้น้ำนิ่งและน้ำตาย
ไม่หมุนเวียนน้ำไม่ได้หมุนเวียนอืม
ไม่หมุนเวียนฮะ พอปิดไปเรื่อยๆน้ำมันก็จะตายลงทุกวันเพราะว่าน้ำเสียลง
ครับ
พอน้ำเสียลงน้ำมันก็จะเน่า พอเน่าคลองก็ตาย ตัวนี้ต่างหากอะผมว่ามันเหมือนเส้น ถ้าเรามีเส้นเลือดสักเส้นเราไปลงไปตัดเส้นเลือดเส้นนี้ไม่ให้มันเดินเนี่ย ผมว่าตรงนี้มันก็จะพิการไปนะ มันก็เหมือนกันผมว่าเหมือนกัน
ครับครับคุณสิทธิชัยเริ่ม พูดถึงปัญหาในเชิงโครงสร้าง
โครงสร้างหลักนะฮะ
ใหญ่ๆเนี่ยเหมือนกันหลักๆนะเดี๋ยวเราจะพักสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้กลับมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับจะได้ชวนพูดคุยถึงเรื่องของปัญหาของแต่ละคูคลองที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมีสาเหตุอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วเราจะมีส่วนหนึ่งในการที่จะมาช่วยทำให้ กรุงเทพกลับมาเป็นเวนิสตะวันออกนี่มันจะโรแมนติกเกินไปไหมนะฮะพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ